อยากมีห้องเล่นเกมขับรถใช้เงินเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้พามาดูครับ ไป let's go
Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah.
Yo what's up ก็สวัสดีวัยรุ่นไทย วัยรุ่น Forza วัยรุ่นนักบิดนักซิ่งกันทั้งหลายด้วยนะ ก็อยู่กับผมนะ JGG Hup นะ ก็วันนี้นะผมก็จะมาเปิดห้อง cast เกมของผมนะ ก็จะพามาดูนะว่ามีอะไรบ้างนะ ก็ห้องนี้ก็อาจจะเป็นความฝันของหลายๆคนนะที่อยากมีห้องเล่นเกมนะ หลายคนก็อยากรู้นะว่าผมใช้งบไปเท่าไหร่นะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะสำหรับคนมีความฝันนะ อยากมีห้องเล่นเกมขับรถแบบผมนะ ทุกอย่างนี้ผมก็ใช้น้ำพักน้ำแรงตัวเองนะ เก็บจนซื้อมาได้นะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาดูนะ Let's go ฮะ เนี่ยห้องเล่นเกมผมก็จะเป็นห้องเดียวกับห้องนอนนะ ตื่นมาปุ๊บก็ขับรถเล่นเกมได้เลยนะ ง่วงปุ๊บก็ลงมานอนได้เลยนะ เนี่ยก็เป็นมุม Setup Gaming ผมนะ นี่เนี่ยก็อีกของตกแต่งก็ยังไม่ได้เต็มร้อยนะ ก็ซื้อไปเรื่อยๆนะ ก็ตอนนี้ก็ไม่รู้จะซื้ออะไรนะ ก็ happy กับเท่าที่มีอยู่นะ ก็จะเป็นมุม setup นะ ก็มีรองเท้าอะไรมากมายนะ อืมรกไปหมดนะ ก็อยากขายออกไปนะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะ ผมก็ยินดีขายนะ แต่ว่าก็อยู่ไกลหน่อยก็ต้องรอนะ มาเข้าประเด็นกันดีกว่าเนี่ย หลักๆคนที่อยากมีเกมรถแข่งเล่นก็ต้องมีเจ้าพวงมาลัยนะ ถึงจะได้ความสนุกเพิ่มขึ้นนะ นี่เจ้าพวงมาลัยนะ นี่ฮะ นี่ก็จะเป็นเจ้าพวงมาลัย Logitech จี เก้าสองสาม นะ ก็ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะ หรือประมาณ หกร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์นะ อืม เกียร์ตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ดอลลาร์นะ หรือประมาณ สองพันสามร้อย บาทนะ ประมาณนี้ โน้ตบุ๊กผมก็จะใช้เป็นของ Acer นะ เป็นตัว Nitro ไฟว์ นะ หรือ Nitro ห้า นะ เนี่ยก็จะเป็น Ryzen เจ็ด นะ การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti นะ อืม ก็ค่อนข้างแรงนะ โน้ตบุ๊กตัวนี้ก็ซื้อมาที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะ ก็อัพแรมแล้วนะ เป็นแรม สิบหก กิกนะ นี่ก็จะเป็นจอนะ จอ Acer นะ ผมจำไม่ได้ว่ากี่นิ้ว ประมาณ ยี่สิบสี่ นิ้วนะ ก็เพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมนะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะ ก็ราคาก็ประมาณ หกพัน บาทนะ ลำโพงผมก็ใช้เป็นของ เจ บี แอล นะ ก็ประมาณ หกพัน บาทนะ ซื้อตอนลดมานะ นี่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ตกแต่งนะ นี่ก็จะเป็นของพวก PlayStation นะ ก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะ นี่ก็จะเป็นแบบที่ประดับนะ อืม ซื้อมาเห็นมันสวยดีก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะ อืม ซื้อมาตกแต่งโต๊ะคอมนะ แล้วก็จะเป็นต้นไม้นะ อืม นี่ก็จะเป็นพวกหูฟังนะ บางทีผม รำคาญเนี้ย ผมก็จะใช้เป็นบลูทูธนะ แต่ว่านี้เสียงค่อนข้างดีนะ หูฟังก็เป็นของ HyperX นะ น่าจะประมาณ สามพัน กว่าบาทนะ ผมจำไม่ได้ เมาส์ก็ได้มาฟรี แล้วก็นี้ฟรีนะ แถมมานะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นไฟนะ เวลาผมแคสเกมนะ นี่ไฟผมก็ ซื้อมา สี่ร้อย กว่าบาท สามารถเปิดได้นะ นี่ ก็จะเป็นกล้อง Logitech นะ ก็ประมาณ สามพัน บาทนะ ตอนนี้ซื้อมา หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะ ก็ชัดเจ๋วดีฮะ เนี่ยก็มีขาตั้งกล้อง กล่องก็จะเป็นตัวนี้นะ Logitech จี เก้าสองสาม นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกคันเร่งนะ คันเร่งเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์นะ ได้อรรถรสมากขึ้นนะ เก้าอี้ฟรีนะ ไม่ใช้มากนะ ขี้เกียจขนนะเวลาย้าย ก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะ ก็เอาง่ายๆนะ เพราะว่ายังไม่ได้ปักหลักที่อยู่นะ ถ้าปักหลักอยู่ผมก็จะจัดเต็มกว่านี้นะ นี่ก็จะเป็นไฟนะ มอนิเตอร์นะ เล่นยามค่ำคืนนะ จะเหมือนห้อง cast เกม แต่ผมจะให้ดูบรรยากาศกลางคืนนะ ใครสนใจตัวนี้ก็สามารถสั่งซื้อกับผมได้นะ ก็สามารถทักมาได้เลยนะ แต่ผมจะให้ดูยามค่ำคืนแล้วกัน ก็ตัวนี้มันทำงานยังไงนะ ห้องผมหลักๆก็ประมาณนี้นะ เซตเนี้ยรวมๆก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะ ผมคิดว่าอยากมีประมาณนี้ก็ใช้เงินประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะ แต่ถ้าใช้แค่อุปกรณ์คอมกับก็จะตกประมาณ ห้าหมื่น บาทก็สามารถเล่นได้แล้วนะฮะ เกมผมก็ใช้เป็นเกม Forza นะ ก็เดี๋ยวจะขับให้ดูนิดนึงแล้วกันนะ
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see me, then you mean it, then you know you have to go Fast and Furious.
Drift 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 Fast and Furious drift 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 I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see me, then you mean it, then you know you have to go.
นี่ก็เป็นยามเช้านะ เมื่อก่อนมองไปตรงนี้ก็จะเห็นวิวนะ แต่ตอนนี้ก็มีเรือมาบังนะ เนี่ยก่อนจะมีวิวให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูวิวนะ ก่อนนะก็จะเป็นวิวทะเลนะ ตรงนั้นนะจะเป็นเห็นทะเลนะ ตอนนี้ไม่เห็นแล้วนะ ก็มีเรือมาบังวิวผมนะ ก็ไม่เห็นอะไรเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าจะทำอะไร เดี๋ยวไว้มาชมกันนะ ก็เดี๋ยวให้ดูยามค่ำคืนนะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ไปละ บ๊ายบายฮะ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm screaming, okay, this a dream, and I pray as a team. One day, it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay, I just visit, have no shame, I admit it. Looking right at me to see if I succeed, to see if I believe. They're looking up to me.